โอเคครับ มารีวิวหนังเรื่องอ้ายคนหล่อลวงนะครับ เพิ่งเข้าโรงวันนี้วันแรกนะครับ มีโอกาสไปดูมาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ ก็คนก็ยังไม่แน่นโรงเท่าไหร่ ก็ด้วยความที่มันเป็นช่วงบ่ายด้วยเนาะ หนังเรื่องนี้ผู้กำกับคือคุณเมธนะ ผลงานกำกับของเขาก็จะมีเรื่อง เอ ที เอ็ม เออรักเออเลอร์ แล้วก็เรื่อง Friend Zone นะ สิ้นสุดทางเพื่อน ซึ่งผมก็ได้ดูมาทั้งสองเรื่องก็ชอบชอบอยู่ เรื่องนี้ก็จะมีดาราต่างๆก็มีคุณณเดชน์นะฮะมารับบทเป็นทาวเวอร์นะครับนักต้มตุ๋นมือฉกาจผ่านคุกผ่านตารางมาแล้ว แล้วก็คุณใบเฟิร์นนะครับมารับบทเป็นสาวน้อยใสซื่อผู้ทุ่มเทกับความรักจนกลายเป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็มีดาราประกอบอีกหลายคนนะฮะ คุณแหม่มคัทลียา คุณเผือกแล้วก็คุณเต๋อฉันชวิทย์นะฮะเริ่มเรื่องเลยก็คือคุณใบเฟิร์นเนี่ยแกก็รับบทชื่ออีนานะฮะตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทกู้เงินอ่าซึ่งก่อนนั้นเธอเคยทำงานแบงก์มาก่อนนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยเธอก็ไป มีแฟนเป็นเด็กอ่าเด็กเรียนมหาลัยปีสี่ใช่ไหม เธอก็เป็นคนที่บูชาความรักจริงใจอ่าใสๆซื่อๆ ก็โดนเด็กหลอกไปนะฮะให้ช่วยเหลือจนเป็นหนี้ห้าแสนบาทแล้วเด็กก็ชิ่งอ่ะประมาณนั้นเสร็จปุ๊บระหว่างที่ทำงานที่บริษัทเงินกู้เนี่ยคุณณเดชน์ก็โทรมาจะมาหลอกตังค์เธอเหมือนพวก scam ที่ว่าโทรศัพท์มาเอ้ยจะโอนเงินให้คุณเท่านี้แต่คุณต้องเงินเข้าบัญชีเท่านี้มีค่าธรรมเนียมก่อนอะไรประมาณนั้นซึ่งในโลกของความจริงมันมีเรื่องนี้เกิดจริงๆเราเห็นในคดีต่างๆหลายๆคดีเรื่องอย่างเงี้ยแล้วคนไทยก็เชื่อ เขาก็เอามุมนี้มาใช้ในหนังใช่ไหมแต่ปรากฏว่าคุณใบเฟิร์นด้วยความที่ว่าเป็นสาวแบงก์เก่ามาก่อนอ่าเธอก็จับได้ไงแล้วก็ไล่จนไปเจอไอ้เนี่ย ชื่อจริงนามสกุลณเดชน์แล้วก็อัดคลิปไว้ ขู่ว่าจะเอาคลิปไปลงโซเชียล คุณณเดชน์ก็เลยกลัวขอพยายามหาทางมาเคลียร์ พอมาถึง ก็ได้รับการวานให้ช่วยเหลือเพื่อแลกเปลี่ยนการลบคลิปจากคุณใบเฟิร์นนะฮะคุณณเดชน์ก็เลยต้องมา ทำทีมเพื่อจะหลอกไอ้แฟนเก่าคุณใบเฟิร์นที่เป็นอ๋อนักหลอกลวงเหมือนกันนั่นแหละก็คือไอ้ตอนนั้นตอนนี้ไอ้แฟนเก่าเขาก็ไปหลอกเจ้าของบริษัททัวร์แม่ไม้อยู่ที่ขอนแก่นเรื่องนี้จะเป็นอ๋อ location อยู่ที่บุรีรัมย์กับขอนแก่นนะฮะ ก็คือแฟนเก่าคุณใบเฟิร์นตอนนี้ก็เป็นอ๋อไปทำงานเป็นผู้จัดการสาขาบริษัททัวร์นะฮะของ แม่ไม้คนใหม่ที่เขากำลังหลอกอยู่นะฮะ ก็คุณณเดชน์ก็ต้องมาวางแผนว่าจะจัดการเอาไงให้ได้เงินห้าแสนคุณใบเฟิร์นคืนมา แต่ครั้งเนี้ยเขามองการใหญ่เขาจะเอาเงินตั้งใจว่าจะเอาเงินคืนมาให้ได้สามล้านแล้วก็มาแบ่งกันในทีมซึ่ง ปฏิบัติครั้งนี้ใช้อ๋อต้องใช้คนในทีมหลายคนก็หนึ่งในนั้นก็มีอ๋อคุณเผือกนะฮะก็รับบทเป็นพี่ชายของคุณทาวเวอร์หรือคุณณเดชน์นั่นเองนะฮะวิ่งออกคุกเป็นว่าเล่นก็เป็นนักต้มตุ๋นมือฉกาจนะครับกับ คุณแหม่มคัทลียานะครับเธอมารับบทเป็นคุณครูน้องนุชนะฮะเป็นคุณครูของอีนาหรือคุณใบเฟิร์นนี่แหละสมัยประถมอ่าสามารถพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องนะฮะ คือในเรื่องเนี้ยผมชอบคุณแหม่มแกรับบทนะตอนที่บทเป็นครูน้องนุชแกอยู่เฉยๆนิดนึงแต่พอแกมารับบทในเรื่องอ่ะเป็นคุณหลิวหรือว่าเป็นออมไฮโซเฮ้ยลุกแกได้มากเลยเออคือพวกเนี้ยที่เอ่ยชื่อมาเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพตอนเรื่องการแสดงไม่มีต้องเป็นห่วงนะฮะ ก็มาร่วมทีมกันเสร็จก็วางแผนนะฮะซึ่งตรงนี้เขาก็ไป set up ว่าจะใช้โรงแรมเนี่ยเป็นสถานที่หลอกให้แฟนเก่าคุณใบเฟิร์นมาตกหลุมอ่าดึงเงินขึ้นมาสามล้าน คราวนี้ความฮาก็เกิดขึ้นเมื่อผู้จัดการของโรงแรมคือคุณเต๋อฉันทวิชช์นะฮะ ซึ่งเรื่องนี้แกมารับเป็นดารารับเชิญเนาะแต่แกเป็นจอมขโมยซีนเลยก็ได้ออกมาครั้งแรกฮาทุกที ที่คุณเห็นตัวอย่างในอ๋อในตัวอย่างหนังอะนะแค่เสี้ยวเดียว ขนาดแกโผล่ไปเป็นภาพนิ่งอย่างฮาครับแล้วเรื่องนี้คุณเต๋อเขียนบทด้วยนะเออ ผมชมนิดนึงนะฮะเรื่องนี้คนเขียนบทเนี่ย คือเขาต้องทำการบ้านพอสมควรเลยต้องไปคุยกับทั้งเหยื่อทั้งคนที่เคยทำทำอาชีพไอ con man หรือว่านักต้มตุ๋นมาก่อนเพื่อเอา detail มาเขียนเป็นบทนะเพราะว่ามันดูละเอียดมากแล้วมันก็ เราเห็นในชีวิตจริงเรื่องพวกนี้ นะครับ ก็มีการรวมกลุ่มกันนะฮะของ ทีมนี้เพื่อจะเรียกคืนในเรื่องเขาจะสมมุติว่าไอ้คนที่หลอกออกนักต้มตุ๋นเนี่ยเขาจะคำว่าหมาป่าแล้วก็เหยื่อคือลูกแกะอ่า ซึ่งในเรื่องก็จะมีทำซาวข้างหลังเป็นเสียงหมาป่าเสียงลูกแกะเข้ามาในจังหวะจังหวะตีแต่ละคนนะนะมันก็จะมีมาทั้งเรื่องเลยด้วยความที่ทีมเนี้ยนักแสดงมืออาชีพทั้งเลยก็เล่นเข้าขากันนะคือดูอย่างคุณใบเฟิร์นเนี่ยเวลาแกเศร้าเนี่ยหรือเสียใจเนี่ยจะทำให้เราแบบมองคือ สีหน้าสายตาคือให้เราเชื่อแกเศร้าจริงๆแกเสียใจจริงๆนะฮะ หรือคุณณเดชน์ก็ดาราระดับมืออาชีพอยู่แล้วนะฮะเล่นบทบาทใช้ได้เลยนะครับก็ต้องไปดูฮะเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีถ้าเป็นอาหารอันนี้เป็นอาหารที่ รสชาติกลมกล่อมเลยทีเดียวนะฮะก็เป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่อยากให้ออกไปดูกันนะฮะผมไปดูมาแล้ววันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะก็คงเล่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็หนังช่วงนี้ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้หนังที่อีเลียมซิ่งทำรายได้ไปร้อยกว่าล้านก็ทำให้คนที่กักกักหนังไว้เริ่มจะเอ้ยเออมันมันทำมาทำเงินได้ถ้าหนังอยู่โอเคจริงๆคนมาดูนะก็จะเริ่มปล่อยหนังออกมากันละอ่าผมก็ดีใจด้วยนะฮะเรื่องนี้ผมหวังว่าคงจะทำเงินนะเพราะวันนี้ไปดูว่าคนวัยรุ่นไปดูกันเยอะฮะก็อ้ายคนหล่อลวงเป็นหนังล่าสุดของ GDH นะฮะที่ออกมาแล้วผมชอบมากเลยนะฮะดาราทุกคนเล่นดีนะครับการเขียนบทมันจะมีการในเรื่องจะมีการหลอกซ้อนกันไปซ้อนกันมาหักเหลี่ยมมีหักมุมบางทีเราเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้นะฮะคนเขียนบทฉลาดมากนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีหนังแนวนี้เมืองไทยจะไม่ค่อยมีนะที่ผมเห็นนะมันมีก็ไม่ซับซ้อนอะไรขนาดนี้หลอกกันไปหลอกกันมาบางครั้งแล้วดูว่าเอ๊ะตกลงใครเป็นหมาป่าใครเป็นลูกแกะวะ สนุกจนยันตอนจบตอนจบก็ทำออกมาดีนะเออทำมาดีบางทีแบบ คือในเรื่องตอนแรกผมดูผมสงสารคุณใบเฟิร์นนะมึงโดนอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้หนังเรื่องอ้ายคนหล่อลวงนะครับผมอยากให้ไปดูกันเป็นหนังที่ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะฮะเพราะมาตรฐานของ GDH เราก็รู้อยู่นะว่าหนังออกมาแต่เรื่องเนี่ยก็โอเค เป็นจนคนไทยเนี่ยเอาหนังของ GDH เป็นมาตรฐานหนังไทยอ่าใช่ไหม ชื่อนี้คือขายได้คนจะไปดูประมาณนั้นก็ช่วงนี้โควิดนะฮะก็แนะนำถ้าไปก็ใส่หน้ากากนะในโรงใส่หน้ากากให้เรียบร้อยเพราะว่ามันเริ่มมาละสรุปเรื่องนี้ผมให้คะแนนเก้าคะแนนเลยนะผมชอบเรื่องนี้ ความอ๋อสมจริงนะฮะเอาเรื่องราวมาผูกมาอะไรดูแล้วมันเออมันดีมันทำเรื่องอ่ะมันให้เราชวนติดตามเป็นเออ romantic comedy อ่ามีดราม่านิดๆใช่ไหมอืมก็ดูไว้ก็ดีว่าเรื่องทุกวันนี้เคยเคยดูข่าวไหมที่มันมีอ๋อ สาวไทยโดนฝรั่งหลอกให้โอนเงินไปอ่ะที่ว่าเอ้ยหลอกเป็นทหารเป็นหมออะไรเงี้ยจะโอนเงินมาให้ทำให้เป็นแฟนกันจะแต่งงานด้วยแล้วผู้หญิงต้องโอนเงินไปก่อน เนี่ยโดนกันหลักแสนเลยนะแล้วคุณสังเกตเด็คนที่โดนจะผู้หญิงมากอายุสามสิบสี่สิบกว่าแล้วก็มีข่าวในหนังสือพิมพ์แล้วก็มีโดนกันบ่อยๆเว้ย เขาก็เอาจับไอ้พวกนี้มาทำเป็นหนังเรื่องนี้ให้เราเข้าไปดู จะบอกว่ามันสร้างมาจากเรื่องจริงเพราะมันมีเรื่องนี้จริงๆไงอืมเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าคุณใบเฟิร์นก็เป็นความใสซื่อคนที่บูชาความรักใช่ไหมก็เธอว่าจะเอาชนะไอ้พวกนักต้มตุ๋นนะด้วยความจริงใจของเธอได้ไหมแล้วก็คุณณเดชน์เนี่ยนักต้มตุ๋นมือฉกาจประวัติโชกโชนจะมาเสียท่ากับลูกแกะหรือเปล่าอ่าต้องไปดูกัน ฮะ ทำมาได้ดีเลยครับผมสรุปไปดูกันเด้อหนังไทยดีๆอีกหนึ่งเรื่องที่แนะนำนะครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าขอบคุณครับที่ติดตามกันเออนิดนึงนะฮะ ไอคลิปในช่องผมอ่ะไอรายการเล่าหนังฟังข่าว อี พี สองนะมีแจกเสื้อนะครับลองเข้าไปดูกติกาง่ายๆเลย นะฮะโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ